พระเอกเนื้อหอมพระเอกเพชรล้อมเหล็กราบหรือว่าน้องรถเบนซ์พระเอกมนเสก ดาวตลกน้องเบลน้องเต๋า
จำเนียนการ ผ่านมา มาเป็นเวลา หลายปีณเมืองไง แห่งนี้ เป็นถิ่นที่มีความหมาย เป็นถิ่นกำเนิดเกิดก่อ โอรสของพ่อคุณเครือ นามสยม น่าชมเชื่อ เป็นนอนเนื้อ เชื้อสาย อายุเพียง7 พรรษา ก็เก่งกล้าเกินชาย
ใจ ลุงยังคิดจิตวิตกเกรงว่า หัวอกจะพัง มานึกถึงเรื่อง เบื้องหลัง กังวล ผวังวุ่นวาย
มันเรื่องอะไรกันเล่า จงบอกให้เรารับรู้
เป็นเรื่องครั้งเก่า น่าเศร้าอยู่ ลุงยังหดหูกันไม่หาย ก่อนที่ท่านแม่ ท่านพ่อ จะได้ ร่วมหอเคียงคู่ ได้ขัดพระทัย ท่านปู่ ถึงกับ รบสู้ทำร้าย
ทั้งเจ้าปู่เจ้าลุง ร่วมใจกันมุ่ง กลั่นแกล้งปู่ยังเอ่ยปากแช่ง อย่างรุนแรงเหลืองลาย
ถ้าเชียงโฉมมีธิดา ต้องถึงเวลา ลาลับ ลูกเป็นหญิงยิ่งอาภัพ ชีพแม่จะดับ ง่ายๆ
ต่างพากันกลัวจนหัวหมุน คำสาป พ่อคุณ เม็งราย ไม่น่าเลย
ท่านลุงคำที่ท่านลุงพูดมามันเป็นความจริงใช่ไหมสยมเป็นห่วงเสด็จแม่จังเลย
สยมคำที่ลุงเนี่ยกล่าวมานะทุกคนกล่าวมาเนี่ยเป็นความจริง เมื่อครั้งแรกที่แม่ของสยมก็คือเชียงโฉมคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย คือสยมน่ะก็ถือว่ารอดตัวไป แต่การตั้งครรภ์ครั้งนี้น่ะ หากแม้ว่าคลอดลูกออกมาแล้วเป็นผู้หญิง ลุงน่ะกลัวเหลือเกิน กลัวว่าคำสาปของพวกคุณเมงรายจะประกาศสิทธิ์นะสิสยมเอ้ย
โอ้ยคำป้องจริงๆกูก็ไม่อยากพูดหรอกถ้ามึงไม่พูดก่อนนะนี่อย่าไปคิดอะไรมากเลยลูกยุคนี้สมัยนี้แล้วอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปคำศัพท์อาจจะไม่มีจริงก็ได้
เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเรากลัวเนี่ยคำสาปของขุนเม็งรายเรารู้มีคำสาปของขุนเม็งรายอยู่แล้วแล้วเราจะไปทำทำไมล่ะ
เอาไอ้บ้ามึงจะไปห้ามได้ยังไงผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขาสร้างให้เกิดมาคู่กันมันเป็นกฎของธรรมชาติ
ก็รู้ว่าเป็นกฎของธรรมชาติถ้าเกิดอดใจไม่อยู่เราก็ใช้ห่วงเขาสิ
เออ หัว
ห่วงเดียวเอาไม่อยู่กดตาแมวห้าห่วงไปเลย
ห้า
อันนี้ก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน
อืม
กูก็เคยใช้นะห่วงเนี่ย
อะไรอะห่วงมึงใช้ยังไง
ห่วง เอ้ามันก็ต้องป้องกันไง
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
กูก็ใช้เหมือนกันแต่ใช้ยังไงไม่รู้ห่วงทะลุพวดมา2
ทำไม
คนแล้ว
จะ
ตอนนี้กูเลิกใช้ห่วงไปแล้ว
มึงใช้ตาแมวห้าห่วงเปล่ามึงอย่าไปใช้นะไอ้นั่นมันยาเส้น
ไม่เกี่ยวกัน
เออ
เอาไอ้
ครับ
เอ้ยใครมีโทรศัพท์โทรตามแม่กูมึง
ทำไม
นี่พอหนุ่มเอาไปไกลๆไป
เอ้า มึงจะให้กูเดินตัดหน้าไปนู่นไง
เอางั้นมึงนั่งนี่ไปเลยนั่ง
ไอ้ชิบหาย
อ้าว งั้นมึงนั่งนี่กูได้ไปนั่งนู่น
นะ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็เดินวนไปวนเอ้ย
เออไปนั่งให้เป็นที่สิหลานฉันยังนั่งเป็นที่เป็นทางเลย
กูรู้แล้ว
เออสยมอย่าคิดมากไปเลยนะลูกนะ
อ่า
เออบางทีเนี่ยคำสาปมันอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้แต่ว่าที่ลุงพูดให้ฟังน่ะ
แม่เหรอ
ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเบื้องหลังเมื่อครั้งอดีตเราน่ะรู้ติดตัวไว้บ้างก็ดีลูก
อย่าไปคิดอย่าไปเครียดอะไรมากลูกแล้ววันนี้สยมซ้อมดาบไหม
วันนี้สยมจะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เพื่อจะไปดูว่าเสด็จแม่คลอดน้องออกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
โอ้จะไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ถ้าสยมไปเดี๋ยวลุงไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ3
อ๋อ
คน
หมอนทองซะด้วย
มึงมาหมอทองอะไรตรงนี้วะ เดี๋ยวกูก็ขอกินซะหรอก เออไปสยมไป
ไปลูก ไปโลก
รับฟังเสียงร้อง
เตรียมตัวขึ้นเฝ้า
จาก น้องรถเบนซ์นะครับ พี่ชายน้องเบียร์
กูอยากจะฆ่ามึงจริงๆเลย
10 นิ้ว น้องพนม เบญกาผู้ชม
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
คุณนายคุณนาง
ขอบคุณครับ
ต่อไ
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ท่านผู้ชมที่ติดอยู่บนรถห้องน้ำด้วยครับ
เออมาทำอะไรวะ
หลานตามายายดวงแก้วรถเบนซ์มาแล้วนะแม่จ๋า
นี่ไม่ต้องผูกแน่นขนาดนั้นไม่มีใครเขาแย่งมึงกินหรอก
กลัวมึงเหม็น
เป็นหลานชายพระเอกศรรามชื่อเสียงงดงามงามสง่า
เอ้ยมายืนให้เป็นที่เป็นทางดิวะ
หลานพระเอกศรราม
ครับผม
ฝากไว้ด้วยน้องรถเบนซ์
ลูกพระฤทธิ์แม่น้ำเพชรหนูมีทีเด็ดไม่ธรรมดา
ไปขึ้นเฝ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับเสียงปรบมือครับพี่น้อง
เสียงปรบมือที่มอบให้
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง ศึกรักสายเลือดจะเป็นไปอย่างไร
ไปสิ
ขอบคุณท่านเจ้าภาพขอบคุณท่านพันโทวิสัยสมบูรณ์ทรัพย์
ไปสิ มึงเนี่ย
ที่ได้มีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่และแพรยิ่ง6
ไปออกฉากอื่นไป
รอบ 72 ปี